สวัสดีจ้าเพื่อนๆของเราชาวยูทูบมาพี่น้องมาหาเล่นน้ำคลายความร้อนกัน แล้วถึงจะพาเล่นน้ำ เล่นน้ำเล่นน้ำ ร้อนนะ โอ้ย ดังแดงหมดแล้ว แล้วเจ้า เอาน้องที่นอนโดดกันน้องเอ้ยมึงบ่ เจ้าอะบอกพี่บอก ไม่บอกมันเลย ไม่ถึงมาเลยนะ กอดไว้ บอกพี่ไปที่เขา มาแล้วมาแล้ว
ไปร้านยา
มันเป็นหยัง เดี๋ยวมันมา
ที่ได้จริงตั้งสามอันที่เห็นเลย
ไม่ ว่ามันก็จะบอกข้าวเหนียวเขา
ยายปากบักคักเลย
ว่ามันเพิ่นบ่กินข้าวเหนียวเพิ่นบ่กินนะ
เอาไปลูกความนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เล่นน้ำพี่น้องเล่นน้ำ เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ
ตอนนี้แนวซอยย้ายแล้ว
ข่อยก็ต้อเจ้าของเนี่ย
โอ๊ย
ข่อยก็บ่ไปลึก จ้าหน่อยๆ ข่อยก็ย่างข่อยรวมอยู่เลย ลอยไปพุ่นเหรอ ไปลอยปากกระเดือดไปทางพุ่นเหรอ
โอเค
เออ ลอยแข่งกัน โอ้ คือใกล้สิฮอด มันก็จับไป ไปเลยดิ ไปเลยดิ ไปบ่
เช้า ค่อยๆ เข้าไปก่อน
ไป เจ้าไปก่อน หนึ่ง สอง สาม ไปต่อให้ ไปตายนะก่อน ฮอดพร้อมกัน ฮอดพร้อมกัน
เขามาไปจังซี่
โอ้ยหัวข่อยเนาะ ตึกเลย แม่บ่นอบ่นี่ บ่นอ ฮอดไวแท้ ตึกเลย
หนึ่ง สอง สาม
บ่ไหวแล้วเด้อ สิบ่ขึ้นลงไว้นี่ อย่าซ่องมือพี่น้องเด้อ เจ็บหัวละ เขาดังบ่ดำ
แล้วก็บ่ปิดดัง
อ้วนมันสิได้หันใจบ่
ไม่ต้องหันใจ
โอ้ตาย โอ้ย น้ำเข้าหู ไม่ หูมันสิบ่เต็มน้ำ น้ำสิบ่เต็มหูซะบ่
มันน้ำซุปได้หู
ตายละ ขอบคุณหกดวงตาจ้า โอ้ย ม่วนหลาย เล่นน้ำกับหลาน น้ำก็เข้าหูพอน้ำ ว่าหนึ่งหันลอยกลับมา เพราะว่ามันคันได้ฮอด หัวกดต่ำหมดซะ แต่มันฮอดไวคัก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณห้าดวงตาจ้า เอาตอนนี้แหละพี่น้อง <laughs> เอาละบ่ เอาหรือยัง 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 เอาเจ้าไปยัง เอาที่น้ำ โอ้ ที่แม่หันลวกเอาเข้าไปเด้อเปียก น้องตื่นแล้วบ่ พี่เด้อผ้าเช็ดตัว พูด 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 ย้ายไปตากแดดไปเผื่อเดี๋ยวเพิ่น เออ ก็เอาโลดอยู่ แต่ว่าอยู่พู้นมันสิอุ่นเดียว น้องขึ้นแล้วบ่นี่ ขึ้นแล้วซะบ่ ว้าย มันไม่ขึ้นแล้วล่ะ เล่นอีกอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ลงแล้วจ้ะ บ๊ายบาย โอ้ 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 เนี่ยก็ตาม